รวยอะไรเบอร์นั้น แม่สามีรับขวัญลูกสะใภ้คนสวย ด้วยสร้อยเพชรมูลค่า สามพัน ล้าน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา เพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ ได้โพสต์รูปภาพและข้อความเกี่ยวกับเรื่องที่ชาวอินเดียรับขวัญลูกสะใภ้ โดยระบุว่าของขวัญที่อภิมหาเศรษฐีรับขวัญลูกสะใภ้ จากที่ได้รายงานถึงงานแต่งงานที่จัดได้สนั่นโลกของคนในตระกูล Ambani อภิมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดของอินเดียไปหลายครั้งแล้ววันนี้ขอนำเสนอสิ่งที่หลายคนอยากทราบมากที่สุดว่าคนรวยอินฟินิตี้ขนาดนี้เขารับขวัญลูกสะใภ้กันหนักแค่ไหน คำตอบคือแม่สามีรับขวัญลูกสะใภ้คนสวยด้วยสร้อยเพชรชื่อดังที่ถูกจัดอันดับให้เป็นสร้อยเพชรที่มีราคาสูงที่สุดในโลกคือ สามพัน ล้านบาท โดยสร้อยเส้นนี้มีชื่อว่า El Incomparable ออกแบบโดยดีไซเนอร์ชาวเลบานอนชื่อดังความพิเศษของสร้อยเส้นนี้อยู่ที่เพชรสีเหลืองอมน้ำตาลที่บริสุทธิ์ปราศจากตำหนิใดๆ ขนาด สี่ร้อยเจ็ดจุดสี่แปด กะรัต ซึ่งถูกค้นพบโดยเด็กหญิงชาวคองโกแอฟริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ รวมถึงเพชรบริวารสีขาวน้ำบริสุทธิ์อีก สองร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าสอง กะรัต บนตัวเรือนโรสโกล ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ